อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
การทานมังสวิรัติก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเราจิตใจดีขึ้น มีเมตตาขึ้น ก็ได้ลดเลิกละไม่ทำลายชีวิตสัตว์ค่ะ แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง อย่างน้อยก็มีกากใยอาหาร
เคยเคยกินเจไหมคะ
เคยครับ
เห็นมีความคิดเห็นอย่างไรที่เขาจัดงานแบบนี้อะราคาถูกด้วยเป็นยังไงบ้างลูก
รู้สึกว่าอยากให้จัดครึ่งปีนะครับ
แพงไหมที่นี่แพงไหม
ไม่แพงครับ
ค่ะค่ะ ถ้าจะฝากฝากบอกคนที่ยังไม่เคยมาหนูฝากบอกหน่อยสิว่าจะเป็นยังไงบ้างเขาเขาอยากมาแต่มาไม่ถึงหนูจะบอกเขาได้ยังไงคะ
บอกว่า
เชิญชวนให้เขามากินได้อย่างไร
เอ่ออาหารที่นี่อร่อยสดถูกครับ อร่อยครับ
มากับใครมากับแม่เหรอ
ครับ
ค่ะ สัตว์ทุกชีวิต ก็คือเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเราทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เนื่องจากเทศกาลกินเจ ก็อยากเชิญชวนนะคะญาติพ่อแม่พี่น้อง ที่สนใจที่จะบำเพ็ญกุศลในเรื่องของการรักษาสุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต ด้วยการกินอาหารเจนะคะ อาหารเจเนี่ยก็มีหลากหลายนะคะ มีมากหลายหลากหลายให้เลือก แล้วก็เป็นอาหารที่รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดผลทางจิตใจนะคะ ทำให้จิตใจเราเนี่ยมีเมตตา ทำให้จิตใจเราเย็นไม่มีอารมณ์ร้อนนะคะ การกินอาหารเจ คนที่กินอาหารเจเนี่ยเป็นคนที่ทันสมัย เพราะว่าเป็นคนที่รักสุขภาพ แล้วก็ทั้งเศรษฐกิจ เศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตครอบครัว แล้วก็ทั้งด้านจิตใจทั้งด้านคุณธรรมได้ครบนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านที่มาสนใจนะคะ กินเจในเทศกาลกินเจค่ะ แม้ท่านจะไม่ได้ทานทุกวัน แต่ท่านก็ได้บำเพ็ญกุศลในช่วงสิบวันนะคะ อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านค่ะ
หนึ่งมื้อกินเจ หมื่นชีวิตรอดตาย